สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับวันนี้มีทั้งปู่ขีดนครับลุงพ่อพัดนะครับ,ลรบและก็ปู่จือครับมาแบ่งปันพี่น้องและมาอัปเดตรายการวันนี้มาให้พี่น้องได้รับชมครับในตอนช่วงเย็นวันนี้นะครับ นะเดี๋ยววันนี้ครับมารับชมดูทะาพี่นะหากชอบูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อด้ทั้งอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ครับมารับชมที่สวยกันพี่แนะ่รับรองว่าถูกใจพี่น้องกันทุกคนแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่รายการที่1กันเลยพ่ะยวันนี้นะครับมาฮะหากชอบูกใจพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางอดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ นะฮะวันนี้ก็มีพระพุทธเจ้าสิทธิรานะครับหลวงปู่จื้อมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมมนด้วยในสาบพี่พี่้าใหม่และติดตามอยู่นะครับติดตามไม่ทันนะฮะเดี๋ยวไปรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเรามมล์รุรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที 1> paper, mm ่1นครับนี่ขอเป็นชุดนี้ครับบรายการนี้เป็นชุดสัมนาคุณยกหลักนะครับของรุจเจริญพร68ของลุงปู่คีบนะครับชุดนี้นะครับนะเปิดแบ่งปันเพียงไว้นะครับเพียง900บาทนะครับ900บาทรับพระ3องค์เลยพี่ชายนะครับรับพระไปเลยพี่3องค์เลยนะครับนี่ฮะนี่ฮะสัมนาคุณยกหลังนะครับแล้วก็อแจกพิธีมีครบเลยนี่ครับสัมนาคุณยกลังนี่อสวยๆนะครับนี่ฮะอันนี้ชุดนี้เอาไปพี่900บาทนะครับรายการที่1นะครับ วนรายการที่2ครับนะมานำเสนอเป็นรุ่นนี้พี่นะครับรุ่นนี้เป็นหน้ายักษ์นะหรือเรียกรุ่นว่าปั๊มแตกครับรุ่นนี้นะครับนะคนแห่ไปรับพระกันพี่บอกเลยว่าที่สุดนะครับบอกเลยว่าที่สุดพี่รายการนี้เป็นเนื้ออันตากานะครับ นี่ฮะสวยๆอย่างนี้นะพี่นะห้ามพลาดพี่เขาเรียกว่ารุ่นหน้ายักษ์คือหน้าหลวงปู่เต็มองค์พี่นะหน้าหลวงปู่หน้าใหญ่ครับหน้าหลวงปู่พัดปุ่นยักษ์กระโม่นี่ครับนะนี่ฮะเทพเจ้าแห่งปากน้ำผูพี่เลขคนตําเบอร์มัเลขเล่ยรวยรวยพี่นะครับเลขคนตําเบอร์หมาเลขรวยรวยพี่เลขค้นมาเบอร์หมายเลขแปดสิบแปดครับรายการนี้พี่นะสวยๆพี่เนื้ออันปาก้านะครับสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นพี่นี่ยนะสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นพี่นะหเหรียญสวยๆเลยนะนี่ฮะรายการที่สองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามครับนี่รายการที่สามนะครับนี่โอ้โหนะรายการนี้นะครับมาเป็นคู่พี่นะรายการที่สามที่สี่มาเป็นคู่นี่ครับรายการนี้นะครับนะสามร้อยบาทพี่รับพระสององค์เลยพี่รายการที่สามสามร้อยบาทรับพระสององค์ครับนี่ฮะชัดเจนเลยพี่นะรายการที่สามรับพระสององค์พี่นะครับนี่ฮะต่อมาฮะรายการที่สี่ครับรายการที่สี่น้องขอนําเสนอนะครับเป็น อ่าหัวเลดนะครับเป็นหัวเลดรุ่นนี้นะครับหัวเลดสี่บาทรุ่นรวยคู่บารมีครับนะเลดหัวเลศสี่บาทรุ่นรวยคู่บารมีครับนี่นี่ฮะโอ้โหเป็นลายพางเลยนะครับหัวเลดพี่นะเลี่ยมคล้องสามห่วงได้พี่ตอกกระกกรตอกนําเลือกเลขคุดเบอร์หมายเลขสิบครับนะเลขคุดเบอร์หมายเลขสิบพี่รายการนี้เอาไปพี่สองร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาไปพี่สวยๆสองร้อยบาทนะครับรายการที่นะฮะที่สี่นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่ห้ารายการที่ห้าเนี่ยครับเป็นรุ่นเดียวเมื่อสักครู่นี่ยครับรายการที่ห้าเป็นรุ่นรุ่นเดียวของเมื่อสักครู่นี่ครับนี่ฮะนี่ฮะลงยาพยัคฆ์ไก่นะครับเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อพัดนะครับรายการที่เล็กวเบอร์สิบแปดเนียครับตอกนำเลือกตอกกรรมการชีันยครับนี่ฮะ รายการนี้ก็200บาทนะครับรายการนี้ก็200บาทพี่นะครับลองเลือกดูชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะเอาไปพี่องค์ละ200บาทนะครับแต่ถ้าพี่จับคู่นะครับเอาไป2อ,อันเนีย่ย350บาทาพอพี่350บาทพอพี่นะครับรายการที่4กับรายการที่5นะครับต่อมาครับมาลุยกันต่อพี่นะต่อไปเป็นรายการที่อ่าต่ สามสี่ห้ารายการที่หกนะครับเออรายการที่หกเป็นรุ่นนี้พี่รวยพวกัสซับนะครับรวยพวกัสซับเก้าเก้าพี่แล้วรายการนี้ <Forbes. S 2> นะครับนะผมขอที่ร้อยห้าสิบาทแล้วรายการที่ผมขอที่ร้อยห้าสิบาทจะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านครับร้อยห้าสิบาทนะครับต่อมาครับมารวยกันต่อพี่รายการนี้นะฮะรายการนี้เป็นรุ่น H หัวเลดสี่บาทเหมือนกันพี่นะ <ๆ S 2> ครับแลรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้นี่ เป็นวเลขสีบาทนี่ครับนี่ฮะนี่ครับเหมือนกันพี่นี่ครับรายการนี้ก็สองร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่เลขคนจับเบอร์หมายเลขยี่สี่ครับนะสองร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการต่อไปนะครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดนะครับจะเป็นนี่ฮะ ที่ลึกร้อยปีหลวงพ่อนี่ครับพพัดนั้นรุ่นเล็นะรุ่นหัวเล็รุ่นสารพัดนึกนี่ครับโอ้โหสวยงามนะครับสวยงามนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์นะครับเดี๋ยวผมดูเลขโค้ดนัมเบอร์ให้นะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับอุ่ยองค์นี้สวยจังเลยพี่นะครับสองร้อยบาทเหมือนกันฮะสองร้อยบาทเหมือนกันพี่หัวเล็นะครับสวยๆนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการที่เก้านี่ฮะเออรายการที่เก้าพี่รายการนี้เป็นลุงการทงชาติเนาะรายการที่เก้ารายการที่ลุงการทงชาติพี่เนี่ยเลขคุณตัวเบอร์สองเก้าเก้านะฮะรายการนี้ก็สองร 5, 9, ้อยบาทนะครับรายการ 10. นี้ก็สองร้อยบาทพี่รายการที่เก้านะครับต่อมาฮะรายการที่สิบนี่ฮะรายการที่สิบเป็นทองเหลืองซาตินนะฮะทองเหลืองซาตินเลขคุณตัวเบอร์พี่แปดหกเก้ 200, ารายการรายการนี้ก็สองร้อยบาท นะครับรายการนี้ก็200บาทนะพี่นะ behaviour. ถ้าพี่รับ3อันขึ้นไปอ่ะ500พี่นะครับเลือกเลยอันไหนที่200อพี่รับไปคู่รับไป3เลยนะ3อัน500พี่บางบางนะครับแบ่งให้พี่น้องบางบางครับต่อมาครับมาเป็นรุ่นนี้นะฮะรายการที่11 11อเป็นรุ่นเลื่อนยศเลื <x> ่อนบารมีพี่โอ้โหชื่อไพเราะมากนะครับรุ่นเลื่อนยศเลื่อนบารมีนะครับรายการนี้คือรายการที่11นะครับนี่ฮะ เป็นไทเทเนียมนะครับเป็นชุบไทเทเนียมเลขคนตัวเบอร์มาเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครเลขคนตัวเบอร์มาเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์พี่เลื่อน,อนยจนเลื่อนบาแบีนี่ฮะสองร้อยบาทเหมือนกันพี่นะครับสองร้อยบาทเหมือนกันพี่นะในรายการนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาฮะมาเป็นรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองนะครับ การที่12มาเป็นปุดโต๊ะหน้าใหญ่ไม่มีกล่องนะครับนี่ฮะแต่เรียมพร้อมใช้งานกันแล้วพี่นะรายการนี่ได้โคจะเบอร์แปดิพินเนื้อมหาชนนวลสันหนโา้นากากทองเหลืองาตินต่อโค้ดจีนนะครับนะีบ่ฮะสวยสวยบินนะสองบาทนะครับพร้อมจะส่งวินโดยมีกล่องนะครับ ต่อมาครับพี่ชัยรายการต่อไปครับรายการที่1ิบสามนะครับรายการที่3าพิทนะเป็นเนื้อทองเหลืองสตินนะครับเลขคูตวเบอร์หมายี่10ิลงยาทงชาตินะครับลงยาจีวอนี่นะครับประกาศประกาลายมุกนะครับรายการนี้คือ0 0อบาทนะครับรายการที่สิบสามต่อมาฮะรายการที่1ิบี่ครับรายการที่1 4พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองสตินนะครับนี่ฮะเลขคูตวเบอร์หมายเลขสองลงหัวหน้าพ้ทนะฮะพ้ทย์ยันเงินนะครับนี่ฮะจีวอนเงินครับนี่ นี่ครับสวยๆนะครับรายการนี้ก็200บาทนะครับรายการที่14บสครับต่อมาฮะรายการที่15พี่รายการที่ห้พี่รายการที่เป็นเนื้ออันปาก้าสาตินลงยาไล่สีพิเศษเลขโค้ดจำเบอร์หมายเลข31นะฮะเนื้ออันปาก้านะพี่รายการนี้ก็200บาทนะครับนะรายการที่15นะครับ ต่อมาให์ารายการที่ที่ผมมาเป็นหลวงปู่จือนะครับรุ่นพระพุทธเจ้าสืบชาติเป็นรุ่นยอดนิยมมีหนึ่งรุ่นนะครับมาเป็นเนื้อทองแดงสตินนะฮะมาเป็นเนื้อทองแดงสตินนะฮะลงยาจีวอนส,สวยๆวิพิมพ์ยืนนะครับเลขคุณตวเบอร์มาเลขสิบสองครับรายการนี้สามร้อยนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทพี่นะมีจีวอนนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนี่ครับเนื้อทองเหลืองซาไอเนื้อชนวนอ่าเนื้อชนวนเลขคุตัวเบอร์สองศูนย์ครับลงยาเงินพี่รายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนี่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับต่อมาฮะรายการที่แปดรายการนี้เป็นงานเขาเรียกว่าลายเหงพี่นะครับหรือเรียกว่าลายเสือนะส่วนมากจะเรียกลายเหงพี่เลขคุตัวเบอร์สองศูนย์นะฮะเนื้อทองแดงลมดำนะทำลายเหงนะครับเลขคดลำเบอร์นี่ครับ จิต,ตวอนด้วยได้คุณเบอร์มาเลขสองสูงจิต,ตวอนพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบาทพี่รายการพิเศษนะครับต่อมาฮะร,รายการที่สิบเก้าพี่รายการที่สิบเก้าครับรายการนี้เป็นรายการนําเลิกนะครับจัดสร้างเพียงแค่สิบเหรียญในโลกนะครับเลขคนุะเบอร์มหมายเลขแปดครับรายการนี้ต่อเก้ารอบนะครับนี่ฮะ รายการที่สร้างแค่สิบเหรียญนะพี่นะบริการต่อเก้ารอบแรกเป็นรายการนำเลิกนะครับฝั่งเพชรเต็มสังกตินะครับนะฝั่งเพชรที่สังกตินะครับรายการนี้รายการพิเศษขอที่สามร้อยห้าสิบาทครับรายการที่สิบเก้าต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อสปูสังขะวันนนต์ต่อโคตรสารารอบเลขคนตับเบอร์ใหม่เลขสองศูนย์ครับเลขคนตับเบอร์ใหม่เลขสองศูนย์พี่รายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งให้สามร้อยบาทคุณพี่ชายกันการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาฮะรายการยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขระวานอนเลขโคตรเบอร์หมายเลขสีหน้ากาก,ากสองกษัตริย์ครับไอหน้ากากสามกษัตริย์ครับพี่เงินทองหน้าครับอะไราการนี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับอะไราการนี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกครับ ต่อมาฮะรายการที่17ครับรายการที่17ครับรายการนี้นี่ครับเป็นเนื้อมหาชนวนนี่ครับเลขคดเบอร์หมายเลขสาเครับนี่ยฮะลงยันน้ําเงินหน้ากากชุบทองครับลงยันน้าเงินหน้ากากชุบทองพี่นะรายการนี้ an, น ana, รายการที่17นะครับนี่ฮะสวยเลยพี่นะครับรายการที่สวยเลยพี่นะนี่ฮะนี่ฮะสวยเลยนะ ในรายการที่ยี่สิบสองนะพี่โทษทีนะรายการยี่สิบสองนี่ครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาฮะรายการยี่สิบสามนี่โอ้โหรายการนี้พลาดไม่ได้เลยรายการนี้ขเขาเรียกว่ารายการสอดไส้ครับเลขคนตัวเบอร์มาเลขสองสี่ครับเหมือนเหรียญสิบบาทบ้านเรารายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่24รายการที่24พี่รายการที่เป็นเนื้อตะปูสังขะวันนอนเลขคตัวเบอร์หมายเลข11เลขเบิ้ลนะฮะนี่ดูด้านหลังฮะด้านหลังสวยๆคมคมอันนี้พี่เลขคตัวเบอร์หมายเลขเบิ้ล้วยพี่รายการที่24รายการนี้นะฝั่งจีวอนที่สังกตินะครับรายการที่แบ่งปันที่3 5 0บาทพี่300าิบาทพี่ชอบูกใจองค์ไหนนะนำมาต่อรองราคากันได้นะผมเดี๋ยวผมแบ่งปันให้อยู่แล้วนะ ต่อมาฮะรายการ25นี่ครับเออรายการ25รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนี่ครับเป็นเนื้อทองเหลืองเลขค้ดตวเบอร์สองสี่หน้ากากชุบเงินพี่นี่ฮะลงยาแดงพี่รายการนี้เอาไป300ครับ3า0บาทนะครับต่อมาฮะรายการ26ครับรายการ2ี่รายการนี้เนื้อทองเหลืองซาตินหน้ากากชุบเงินรายการนี้เอาไป300เหมือนกันที่เลขค้ดตวเบอร์27นะครับนะนี่ฮะ นี่ครับเก่านิดหนึง,นงนพี่นะรายการนี้โดนลมนิดนึงนะครับรายการนี้ผมให้คู่นึงพี่นะผมให้คู่นะ450นะละสี่ร้อยห้าสิบนะแล้วพอสององค์นี้นะต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะรายการยี่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงสแตนเลสโค้ดนัมเบอร์สามสิบเก้ารายการนี้นะักกักชุบทองพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการ2ี่พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยาไล่สีเลขคุณเบอร์มาเลขสี่ศูนย์นะครับลงยาจีวอนพี่รายการนี้3า0ร้อยบาทนะครับรายการนี้3า0รอยบาทนะครับรายการยี่ดนะครับต่อมาฮะรายการย9พี่รายการนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับเป็นรายการท็อปบนเลยพี่ลงยาฟ้านะครับรายการนี้เนวะโลหะเปิดเปปปันเลขคุณเบอร์มาเลขสิบามนะเปิดเปปปันอยู่ที่4 5 0้ยห้าบาทนะครับเปิดเปปปันพี่อยู่ที่4 5 0ยห้าบบาทนะครับพี่รายการนี้นะรายการที่ รายการที่9้านะครับต่อมารายการที่30สบนะครับรายการที่30กับ31เอดนะครับเป็นเนื้นวะเช่นเกันพี่องค์ละ4 5 0หสบาทนะครับอง์ละ4 5 0้าบาทพี่มาดูเลขค้ดตัวเบอร์กันครับนะรายการที่30พี่เลขค้ดตัวเบอร์หมายเลข1ิบนะครับรายการที่3าสสามสิบเอ็ดเลขค้ตัเบอร์สามสิบนะครับเนี่ยลองเลือกดูพี่นะส,สวยๆเลยนะครับเนื้นวะโลหะนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่สามที่สองนะฮะหรือรายการที่สามสองเป็นรายการสอดไส้พี่เลขคนจัเบอร์หมายเลขสิบสี่ครับนี่รายการสามสองพี่เอาไปพี่สามร้อยห้าสิบาทนะครับรายการสอดไส้ครับนะต่อมาครับรายการสุดท้ายท้ายสุดครับรายการสุดท้ายท้ายสุดรายการนี้เป็นเนื้ออบักราซาตินนะครับหน้ากระชุบทองครับนี่ฮะเลขคดจัเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้าครับเลขคนจับเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้าพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทรายการนี้รายการสุดท้ายแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับ นะรายการที่32นี่ครับวันนี้ก็มีแบ่งตามพีน่น้องนะครับ32รายการลองเดินดูพี่ชอบทุกใจตรงไหนสามารถติดต่อเข้าแจ้งที่อินดิสายและเบอร์โทรผมได้เลยสำหรับนี้ฝากขอบคุณที่ดูท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ